สวัสดีครับเป็นรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ตอนนี้คือเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาเก้านาทีครับ ผมจะพาทุกท่านไปติดตามแฮชอ่า Twitter Hashtag ม็อบ ยี่สิบแปด มกรานะครับ วันนี้มีเหตุการณ์ กำลังที่เกิดขึ้นณขณะนี้ ไปติดตามกันครับ ศูนย์ทนายความ เพื่อสิทธิมนุษยชนครับ ประมาณ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ศูนย์ทนายความได้รับแจ้ง กรณีการ์ดอย่างน้อย สองคนถูกจับบริเวณถนนรัตนาธิเบศร จังหวัดนนทบุรีนะครับ ตามหมายจับคาดว่าเหตุระเบิดที่เกิด จากจามจุรีสแควร์นะครับ หรือที่สามย่านมิตรทาวน์นะครับ เมื่อวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ขณะนี้ทนายเดินทางไปยังสน.ปทุมวัน มีเจ้าหน้าที่ราว สี่สิบ คน ตรึงกำลังโดยรอบ พร้อมตั้งด่านตรวจอาวุธปืนและวัตถุระเบิดครับ นี่คือเมื่อสัก ชั่วโมงเศษๆนี่เองนะครับ ก็จนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีการ์ดผู้ถูกจับสองคนยังไม่ถูกพาตัวมายังสน.ปทุมวัน ไม่สามารถติดต่อทั้งสองคนได้และทางตำรวจสน.ปทุมวันก็ยังไม่ทราบเพื่อนของผู้ถูกจับกุมซึ่ง ทราบจากเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมว่าจะพามายังสน.ปทุมวันในตอนแรก เราจึงได้ขอลงบันทึก กับทางตำรวจไว้ก่อนนะครับ ต่อนะครับไปรายการครับต่อต่อ นี่นะครับหนึ่งชั่วโมงที่แล้วนะครับใครผ่านมาช่วยดันแท็กหน่อยครับตอนนี้ทีมการ์ดโดนสน.ปทุมวัน เกือบสิบนาย จับและโดนกล่าวหาว่าเป็นผู้โยนระเบิด แต่ทีมการ์ดว่าไม่ได้ทำค่ะ อันนี้ภรรยาน้อยเกียรติจงบอกว่า ทุกคนช่วยดันแท็กหน่อยครับมีการ์ดถูกตำรวจสิบกว่านายบุกจับ ตำรวจว่า นะครับที่จะไม่ได้ฝ่ายคนทำฝากหน่อยนะคะ นี่นะครับด่วนหนึ่งชั่วโมงที่แล้วการ์ดภาคีบอกนี่นะครับ ภาคีเพื่อประชาชนการ์ดเดโมคราซีนะครับมีทีมงานของการ์ดถูกตำรวจสน.ปทุมวันเกือบสิบนายเข้าจับกลุ่มที่บ้านพักนนทบุรีโดยเจ้าที่กล่าวหาเป็นผู้โยนระเบิดที่สามย่านมี หมายจับมาแสดงซึ่งเจ้าที่อ้างว่ามีหลักฐานน้องยืนยันว่าไม่ได้ทำครับ น้องถูกพาจากบ้านพัก ตำรวจจะบอกพาไปสน.ปทุมวันแต่ตอนนี้น้องยังไม่ถึงสน.เลยไม่บอกพาไปไหนมวลชนเริ่มทยอยไปที่สน.แล้ว ท่านสสตามเรื่องให้น้องได้ไหมครับญาติเป็นห่วงน้องมาก ก็ทวิตเตอร์ไปหาสสเจี๊ยบนะครับ มีการ์ด โดนเจ้าหน้าที่รุมจับอ้าง ทางหน่วยวิติดตามข่าว ม็อบยี่สิบแปดนะครับม็อบยี่สิบแปด ตำรวจสี่นายตั้งด่านตรวจระเบิดด้วย นี่ครับ <coughs> กำลังเป็นกระแสขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้บอกว่าโรงพักเพื่อประชาชนแต่ไม่ให้เข้าไป นี่ฮะ รู้สึกตำรวจเยอะด้วยนะครับ พริษฐ์นะพริษฐ์ผู้สื่อข่าวของ บี บี ซี ไทยนะฮะ แฮชแท็กม็อบยี่สิบแปดมกราติดเทรนด์ Twitter หลังมีรายงานทีมการ์ด ถูกจับนะฮะนี่ฮะ ถูกจับการ์ดภาคีรุยังไม่พบ ผู้ถูกจับกุมมาสน.ปทุมวันส่วนศูนย์นายเดินทางไป ถึงสน.ปทุมวันแล้ว สิบสามนาทีที่แล้ว
ตอนนี้ ความ
แต่ยังไม่ถูกมา อย่างสน.ปทุมวันไม่สามารถติดต่อได้ทั้งคู่รวมถึง ทางตำรวจสน.ปทุมวันนะครับแฮชแท็กม็อบยี่สิบแปดมียอดทวิตหนึ่งแสนผู้สื่อข่าวรายงานจากพื้นที่ พบเห็นเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนครับ ถูกจับตอนทุ่งยังไม่ถึงสน.นะครับ ข่าวด่วนสามสองนาทีที่แล้ว ตำรวจจับกุมผู้ปาระเบิด ม็อบสิบหกมกราที่สามย่านครับ สิบแปดนาทีที่แล้วนะครับตำรวจจับการ์ดภาคีสองรายอ้างปาระเบิดปิงปองหน้าจามจุรีสแควร์ แจ้งห้าข้อหาเร่งตามจับอีกหนึ่ง จริงๆหน้าสามย่านมิตรทาวน์แต่สุดท้ายก็ใช้จามจุรีสแควร์นะครับ เหมือนกันเหมือนกัน เพื่อนเราอยู่ไหนเพื่อนเราอยู่ไหน อันนี้พรุ่งนี้ที่อุบลนะครับ ยี่สิบเก้ามกรานะครับเพนกวินกับโตโต้จะเดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหามหนึ่งหนึ่งสองและหนึ่งหนึ่งหก จากการจัดม็อบเมื่อยี่สิบสองสิงหาปีที่แล้วใครสะดวก อยู่ในพื้นที่ฝากติดตามด้วยค่ะ อันนี้ผู้สื่อข่าว Workpoint นะครับ ผู้สื่อข่าว Workpoint กับม็อบยี่สิบแปดขึ้นเทรนด์นะ นี่ฮะผู้สื่อข่าว Workpoint แล้วก็มีคนส่งมาด้วยนะครับ พบเจ้าหน้าที่ช่วยควบคุมฝูงชน ใน หมวกหน้ากากในพื้นที่ มีคนส่งมาให้คุณวิลาสินี ผมเห็นแวบๆนะครับ ถึง เขาเรียกอะไรอ่ะ สี่สิบกว่าคนนะฮะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมีคนส่งมาเนี่ยฮะ
มาแล้วจ้าอีดอกมาทำไมเยอะแยะ ไอ้เฮียสงคราม กลางเมืองเหรอยังไง ในรั้วมหาลัยนะคะเขตมหาวิทยาลัยจุฬานะคะ อันนี้ในในเขตมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์นะคะสนปทุมวันนะคะ
ใกล้ๆจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะฮะ
ไม่เอาอ่ะจะอ้วก
ตำรวจชุดควบคุมชนเยอะมากนะดูสิ
เอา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  ชาวบ้านตกใจกันหมดเลยค่ะ ชาวบ้านตกใจกันหมดเลยค่ะ
น้องสองคนนี้เก่งนะส่งให้ผู้สื่อข่าวนะแสดงว่าเขาตามอยู่แล้ว
มาทำไมเยอะแยะ
นี่ ผู้สื่อข่าวก็เลยรายงานต่อเลย หยุดคุกคามประชาชน ฝากติดตามความเคลื่อนไหวมีการถูกจับกุมนะครับ มาดูแบบล่าสุดนะครับแฟนรายการม็อบยี่สิบแปดนะฮะ กรุงไทยโฆษณาผ่านตรงนี้ ช่วยดันแท็กครับกำลังดันแท็ก แท็กนี้กำลังแรงนะฮะ ไปจับที่บ้านเลย นี่ฮะทีมการ์ดนี่ฮะ เขามีภาพ ถูกจับ ที่นนทบุรีนะครับ อ่าสองนาทีที่แล้วนะครับ มีมวลชนจำนวนหนึ่งมา หน้าสน.ปทุมวันกรณีที่การ์ดสองคนถูกจับถนนรัตนาธิเบศรนะครับนี่ฮะ นี่ครับ ก็ต้องติดตามกันนะครับแฟนรายการนี่คือล่าสุดตรงนี้เลยนะครับ ม็อบยี่สิบแปดครับวันนี้ จับกลางคืนเลยนะครับ นี่ฮะกำลังเริ่มมาครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ บันทึกไว้นะครับ ยี่สิบสองนาฬิกาสิบเก้านาทีพฤหัสบดีที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ผมชีพธรรม คำวิเศษ สวัสดีครับ